สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิพามากินอีกแล้วค่ะ <laughs> อาจสิแสงไฟอาจสิบ่ชัดแน่เนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมากินปลาแซลมอนกุ้งลวกเนาะค่ะ กุ้งนี่เขาญาติเขากินดิบบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เขียนข้างกล่องเนาะค่ะ ว่ากินดิบได้ก็เลยเอามาลวกนี่ ลวกส่ำนี้เนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีผักค่ะ เป็นพริกเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกหยวกเผาเนาะค่ะ แล้วก็มีกะหล่ำปีค่ะ แล้วก็มีสาหร่ายค่ะ สาหร่ายที่กินสดได้เนาะค่ะ ก่อนที่สิไปกินก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาเบิ่งหรือว่ามาติดตามช่องเนาะค่ะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่เนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำเนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ ค่ะ น้ำจิ้มนี่ก็ปั่นเนาะค่ะ ปั่นเอาเนาะค่ะ ปั่นแบบขวดแบบนี้เลยเนาะค่ะ หลายอยู่ค่ะ แต่ว่าเข้มข้นอย่างขนาดค่ะ <laughs> เอาพริกติดมานำเนาะค่ะ พริกติดมาบ้านย่านำเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะ มา มาค่ะ แซ่บๆ เลยค่ะ แล้วก็มีข้าวมานำเนาะค่ะ มาแจมนิดนึงเนาะค่ะ อันนี้เป็นปลาแซลมอนค่ะ สองตัวเลยค่ะ อันนี้หุ้นค่ะ อันนี้เป็นสาหร่ายวากาเมะค่ะ ค่ะ มาเลยค่ะ ต่อค่ะ บางอย่างนี่ไปเอาไม้ค่ะ <laughs> ไม้มานำค่ะ เด้งๆเลยค่ะ อันนี้เป็นกุ้งลายเสือด้วยค่ะ แต่ว่าเป็นไส้น้อยค่ะ พริกเผาค่ะ พริกย่างค่ะ กินค่ะพี่น้อง หลายเลยค่ะ กุ้งเด้งๆเลยค่ะ กินทีละสองตัวเลยค่ะ บ่ใหญ่เท่าใดค่ะไส้เนี่ย เด้อค่ะ พี่น้องยังหลายอยู่ กุ้งสองแพ็ค เผ็ดเด้อค่ะ อันนี้ให้ลูกสาวหั่นให้เนาะค่ะ ก็เลยเพิ่นหั่นเป็นชิ้นน้อย มาแล้วค่ะ <laughs> กินแบบว่าอยู่ในโลกของเจ้าของเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง ติดพริกมานำค่ะ พริกแช่แข็ง เพื่อที่มาฮอดพี้ก็ละลายเลยค่ะ ก็เลยปั่นเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง ปลาแซลมอนค่ะ มันๆ เลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะพี่น้อง คำสุดท้าย ขอข้าวจักคำ ค่ะพี่น้อง ค่ะ คลิปนี้ก็เบิดแล้วเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เผ็ดหลายค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ